เอ้ยนั่นแม่เหล็กกันน่ะทำอะไรโอ้โหมาต่อกันนั่นน่ะอุ้ยเรื่องยังไงวะเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
ขอบคุณพระเจ้านะ โอ้นี่มันอะไรลืมพูด <laughs> ลืมพูด น่าจะไม่มีละ เฮ้ยมันเหมือนอันของไอรอนแมนเลยอะที่ว่าเอาใส่ตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยใช่เลยอะ โอ้ย
Surprise.
ดูทุกคนดูดิโอ้ว้าวเอ้ยมันก่อนขี้หมาเลย โอ้ว้าว โอ้ว้าวโอ้มันโอ้
Are they not recording? Are you recording, Crickshaw?
เอ้ย เท่ว่ะเอ้ย
Like your cut, G.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้มหัศจรรย์โอ้เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นสร้อยได้ว่ะ โอ้โอ้ เฮ้ยสร้อยคอว่ะสร้อยคอว่ะ เอ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะเนี่ยงอสร้อยคอ30 ล้านดูทุกคนดูนะ
Like your cut, G.
อะไรวะทำอะไรต้องใช้เครื่องมือเว้ย เอา เฮ้ย โอ้ยเชี่ยดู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 ทุกคนดูอะไรนะ เอา เย รู ฟันไม่ขาดทุกคนดูฟันไม่ขาดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Wow.
เฮ้ย อุ้ยเอา แน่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  เฮ้ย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  มหัศจรรย์เฮ้ยทุกคนดูทุกคนดูเยรูเยรู ครับว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเท่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย งอ โอ้ยังยาวทุกคน อย่านะข้างล่างมันจะติดกันนะ เนี่ยเป็นไง อะไร เย้ เอาเฮ้ยไปแล้ว เอาโหดูทุกคนแบบนี้เหมือนรังผึ้งเลยอะดูดิ โอ้ วิธีการเก็บก็ง่ายมากทุกคนแค่จับยัดเข้ากล่อง แล้วก็ใส่ฟอยล์ <laughs> ไว้แล้วก็ปิด เรียบร้อย เขาไม่ได้จ่าย <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสคริปต์นี้เนี่ยมาเล่นให้ดูแล้วกัน <laughs> มันก็คือแม่เหล็กอะทุกคนมันก็คือแม่เหล็กลูกแม่เหล็ก กำลังฮิตในช่วงนั่นแหละ เป็นไงล่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye.
Minha amiga Fran, desce com o dedinho na boca.